มาดูโซล่าเซลล์ FrankTech SC-15S นะครับ ตัวนี้ เราจะมีอุปกรณ์ 1 โซล่าเซลล์ FrankTech 2 โทรศัพท์มือถือ 3 โซล่าเซลล์ ชาร์จไฟได้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ 4 USB ของ FrankTech USB ไฟฉายL1 นะครับ แล้วก็สาย USB ต่อโทรศัพท์ชาร์จเราเปิดกันเลยดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง โซลาร์เซลล์พกพา นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ มาปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าผมใช้ โซลาร์เซลล์ USB FrankTech เสียบไปจุดนี้นะครับ เสียบไปจุดนี้ นี่ สว่างนะครับ แสงสว่าง ถอดออก นี่ ครับ นี่ออก นะครับ สมมุติว่าผมจะชาร์จแบตเตอรี่ คุณสามารถ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปุ๊บ ชาร์จได้อีกหนึ่ง นะครับ ชาร์จได้อีกหนึ่ง ใส่อย่างนี้นะครับ ชาร์จได้อีก หรือว่าคุณจะถอดนี้มาใส่ตรง power bank นะครับ นี่ได้อีก2นะครับ คุณจะชาร์จไฟ ชาร์จไฟอีก เสียบตรงนี้ เสียบโทรศัพท์มือถือ นะครับ ชาร์จ นี่นะครับ อีกอันนึง แล้วคุณจะชาร์จผ่านนี้ ผ่านจุดนี้นะครับของ power bank เสียบ นี่ ขึ้นนะครับชาร์จ โซลาร์เซลล์ FrankTech นะครับ สมมติว่าคุณจะ นี่ให้มันรับแสงดี อย่างนี้นะครับ ทำได้หมดครับ หรือว่าคุณจะมานี้เสียบตรงนี้ นี่ นะครับ นี่ไฟขึ้น กับ power bank นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ